สวัสดีค่ะ สุภัตรายิ้มแล้วรวยมาแล้วค่ะ วันนี้มีเรื่องดีๆ มีข้อมูลดีๆ เอามาให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ สิ่งไหนดี สิ่งไหนที่มีประโยชน์ให้นำเอากลับไปใช้ และชีวิตของคุณจะมีสิ่งที่ดีขึ้นและดีขึ้นมากๆเลย วันนี้มาในหัวข้อที่ว่าอะไรคือสิ่งที่คนป่วยหรือคนล้มเหลวเนี่ยเขาต้องการมากที่สุด อะไรคือสิ่งที่คนป่วยหรือคนล้มเหลวต้องการมากที่สุด ก็คือกำลังใจ กำลังใจ กำลังใจที่ดีที่สุด ก็คือกำลังใจที่ให้กับตัวเอง ลุงถึงบอกว่า ใครก็ตาม คนรอบๆข้าง สิ่งแวดล้อมรอบๆข้าง ทุกคนที่ให้กำลังใจเรา ไม่เท่ากับพลังอันยิ่งใหญ่ ที่เราให้กำลังใจตัวเอง ไม่ว่าคุณจะป่วยอยู่ หรือว่าคุณกำลังหมดหวัง คุณท้อแท้ ชีวิตคุณไม่มีหวัง คุณล้มเหลว แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีคือกำลังใจ คุณจะไปวิ่งร้องขอจากใครที่ไหน ไม่เท่ากับคุณสร้างมันขึ้นมาเอง คำว่าสู้ๆ สู้ๆนะ คนอื่นให้เราไม่เหมือนกับที่เราพูดให้กับตัวเราเอง ถ้าคุณมีกระจก คุณลองมองไปที่ตาตัวเอง แล้วส่งกำลังใจให้กับตัวเอง ใส่ความคิดที่มันดีที่สุด ที่สร้างกำลังใจให้ดีที่สุด ลุงบอกเลยว่าคำพูดของเรา ความคิดของเรา ความคิด ถ้าคุณยังคิดที่จะทิ่มแทงหัวใจตัวเอง ความคิดที่มันจะทำร้ายตัวเอง ความคิดที่มันทำให้คุณหดหู่ในวันนี้ คุณจงเอาออกไปเถอะ วันนี้ถ้าคุณป่วยอยู่ คุณล้มเหลว คุณผิดหวัง คุณเหนื่อยกับชีวิต แต่ถ้าณวันนี้คุณยังมีลมหายใจอยู่ คุณช่วยขยับความคิดของคุณขึ้นมา ขยับความคิดของคุณขึ้นมา คนที่เขาไม่ได้มีครบอย่างเรา คนที่เขาไม่ได้มีร่างกายที่ครบสมบูรณ์แบบอย่างรุ่งหรืออย่างทุกๆคน แต่เขามีกำลังใจที่ดี มีสมองที่ดี เพื่อที่จะคิดหาหนทางไหนเพื่อที่จะเอาตัวเองรอด คุณเองคุณก็ต้องคิดเหมือนกัน รุ่งเองรุ่งก็ต้องคิดเหมือนกัน ในเมื่อรุ่งเปลี่ยนความคิดมาใหม่ รุ่งเป็นคนป่วย รุ่งเป็นคนล้มเหลว รุ่งเป็นคนนั้นมาก่อน ลุงถึงได้บอกว่ากำลังใจคือสิ่งที่สำคัญ แต่กำลังใจนั้นน่ะ ใครๆบุคคลภายนอก ก็ไม่เท่ากับตัวเราที่ให้กำลังใจตัวเอง ลุงย้ำอย่างนี้ว่า ถ้าคุณไม่มีแรงที่จะลุกขึ้น ใครมาฉุดดึงมาฉุดรั้งคุณ คุณก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้ วันนี้ถ้าลุงป่วย วันนี้ลุงป่วย แต่ว่าลุงไม่รวบรวมกำลัง ไม่กินยา ไม่หาอาหารดีๆมากิน ไม่หายาบำรุง ไม่หายาวิตามินมากิน วันนี้ลุงก็คงยังลุกไม่ขึ้น แล้วถ้าลุงคิดร้ายไปกว่านั้น ลุงอาจจะติดโควิดไปแล้ว ถ้าลุงเป็นคนที่คิดลบ คิดแย่ คือถ้าสมมติลุงกลัว เฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้แน่เลย มันเหมือนกับว่าเราไปดึงมันมา ลุงไปดึงมันมา อ๋อเธออยากได้ใช่ไหม จักรวาลก็ส่งมาให้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่รุ่งต้องมีคือกำลังใจที่ให้กับตัวเอง ยานี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์และแข็งแรง ลุงมีความคิดที่ดีกับตัวลุงเอง ลุงให้กำลังใจกับตัวลุงเอง หายเป็นปกติแล้วนะ เธอมีสุขภาพที่สมบูรณ์และแข็งแรง เซลล์ทุกเซลล์ของเธอรับรู้ว่าเธอรักเขามาก แม้แต่ขวดน้ำ แม้แต่น้ำของเราเนี่ย ลุงยังต้องบอกว่าเอาไปรักษา ช่วยบอกเซลล์ทุกเซลล์ให้ฉันหน่อยนะว่าฉันรักเขามาก ช่วยดูแลเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายให้ฉันให้เป็นปกติและดีที่สุด ลุงแข็งแรงขึ้นและแข็งแรงขึ้น ลุงบอกกับตัวลุงเองว่าลุงตื่นมาลุงก็แข็งแรงขึ้นนะ เฮ้ยเธอแข็งแรงขึ้นแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่ลุงต้องมีก็คือคำพูดดีๆที่ตอกย้ำให้กับจิตใจของลุงเอง ลุงไม่ได้ให้ ทั้งวันลุงหมายถึงว่าคนเราอ่ะถ้ามันจะมีกำลังใจที่ดีได้ ไม่ใช่แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะที่เราจะต้องให้ถ้าเรานึกขึ้นได้ตลอดระยะเวลาทั้งวันเราสมควรที่จะให้ร่างกายของเราก่อน ให้เขารับรู้ว่าเรารักเขาแค่ไหน สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นกับเราถ้าเราเลือกคิดและรับข้อมูลดีๆเราเลือกที่จะรับข้อมูลดีๆลุงเชื่อว่าสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นกับคุณถ้าคุณเลือกที่จะรับมัน สิ่งดีๆมันจะส่งมาหาคุณถ้าคุณมีคลื่น ที่ตรงกับเขาและสามารถที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณได้ ลุงถึงได้บอกว่า อะไรก็แล้วแต่ถ้าร่างกายของเราผิดปกติ เกิดอาการป่วย ใจเนี่ยมันก็จะเฟลไปด้วยใจมันก็จะล้มเหลวไปด้วย ถ้าคนที่เขาคิดที่มันแย่อยู่แล้วอะความคิดที่มันแย่อยู่แล้วความคิดที่มันแบบ มันสมองมันสั่งการมาอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรที่มันแย่ๆมาให้กับเราแน่นอนแต่ลุงไม่คิดไง ลุงดีดออกเลยลุงใช้วิธีดีดออกแคนเซิล ลุงบอกว่าร่างกายของฉันแข็งแรงมาก แข็งแรงแต่ลุงก็กินยา ตัวร้อนเหรอลุงอาบน้ำสระผม กินน้ำขิง กินน้ำขิงต้ม อะไรอะคือเฮ้ยรู้สึกว่าระคายคอเหรอไปกินมะขามป้อม กินลูกอมให้ชุ่มคอ ลุงไม่ได้ทำอะไรให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนป่วย ร่างกายมันก็เลยตอบสนองว่าเธอคงไม่ได้ป่วยใช่ไหมเธอแข็งแรงดีคือสุขภาพของลุงมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ลุงบอก ถ้าลุงนอนซมกินยาแล้วนอนซมเหมือนคนป่วยเลยไม่ได้ลุกขึ้นมาแต่งหน้าทำผมทำแต่งเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าให้ดูดี สดใสออร่า ถ้าลุงยังแต่งยังอยู่ในแบบว่าเฮ้ยห้องนอนที่มันดูโทรมๆคือแบบ คือลุงก็ยังไม่ได้ลุกขึ้นมาได้ในวันนี้นะ เอาจริงๆไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นมาแปรงฟันไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นมาล้างหน้า ลุงจะบอกว่าร่างกายลุงเป็นปกติ ร่างกายลุงเป็นปกติลูกค้ารอลุงอยู่ สิ่งดีๆรอลุงอยู่เสมอเปิดร้านมาคือมีลูกค้าเอาเงินมาให้ลุงแบบง่ายๆสบายๆถ้าวันนี้ถ้าเธออ่อนแอ วันนี้ถ้าเธออ่อนแอเธอจะไม่ได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเลย คำพูดและกำลังใจ ของตัวลุงเองเท่านั้นที่จะรักษาตัวลุงเองให้มีสุขภาพที่ดีได้ คนป่วยหรือคนล้มเหลวในชีวิตต้องการกำลังใจแต่คุณได้โปรดที่จะ ให้กำลังใจ ให้กำลังใจกับตัวเองก่อน แล้วคุณค่อยรับกำลังใจจากคนรอบๆข้าง ถ้าคุณให้กำลังใจที่ดีๆ หยอดความคิดดีๆ หยอดคำพูดดีๆ ให้กับตัวคุณเอง การกระทำที่มันดีๆ กินยาให้ตรงตามเวลา กินอาหารที่มีประโยชน์ สิ่งดีๆ มันอยู่รอบๆข้างคุณน่ะ คุณอย่าทำร้ายร่างกายคุณ โดยที่แบบว่าคุณมีความคิดที่มันดูแย่ คำพูดที่มันดูลบๆ และการกระทำ ถ้าคุณป่วย คุณก็ไม่กินยา คุณล้มเหลว คุณก็ไม่คิดที่จะลุกขึ้นไปทำมาหากิน มันไม่มีทางที่คุณจะได้อะไรมาโดยที่คุณไม่ได้แลก ลุงจะบอกอย่างนี้นะ สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นกับคุณเสมอ ถ้าคุณเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความรู้สึก รู้สึกก็คือต้องรู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกว่ามีความสุข ถึงแม้ว่าคุณไม่มีใคร คุณไม่มีคู่ชีวิต ลุงเองลุงก็ไม่ได้มีคู่ชีวิต แต่ทำไมลุงถึงรู้ว่าตัวเองมีคุณค่าเสมอ รักตัวเองมาก วันนี้ถ้าวันนี้ไม่มีใครมากอดลุง ถามว่ารู้สึกแย่ไหม ไม่ได้รู้สึกแย่เลย ยิ่งรู้สึกดีว่าวันนี้ถึงแม้ว่าไม่มีใครดูแล ฉันดูแลตัวฉันเองได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ยคือความคิดที่ดี คนเราจะแบบงอมืองอเท้าเพื่อให้คนอื่นจะมาเลี้ยงดูเรา มารักเราเป็นไปไม่ได้ ถ้าวันนี้คุณไม่รักตัวเอง คุณไม่ดูแลตัวเอง คุณไม่เติมกำลังใจให้กับตัวเองในวันที่ตัวเองป่วยตัวเองล้มเหลว ไม่มีใครให้กับคุณได้ นอกจากตัวคุณเองนะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราเสมอ เอากลับไปใช้ เอาไปเปลี่ยนแปลงตัวเองกันนะ สิ่งดีๆเกิดขึ้นเสมอ ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะ